โย่ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Golden Spatula Set 14 กับ Encounter ของ Twisted Fate ที่จะมอบแต้มสุ่มฟรีให้ในตอนเริ่มต้นของทุกๆด่าน และมาเริ่มกันที่ด่าน 2-1 ในช่วงเลือก Augment ชิ้นแรก ซึ่งในบอร์ดของเราตอนนี้มี Cypher อยู่ 2 ตัว ถ้าได้ Augment ของ Cypher มาจะดีมากเลยก็เลยสุ่มไป แต่ว่าไม่เจอเลย ก็เลยเลือกหยิบเป็น Caretaker ที่จะมอบ Anvil เมื่ออัพเลเวล 5 6 7 8และบอร์ดตอนนี้เรามีกาลิโออยู่1ตัว และได้แต้มสุ่มฟรีมา 4 ครั้ง ก็เลยสุ่มไปเลยหาตัวละครของไซเฟอร์จะได้เก็บข้อมูลในช่วงต้นเกมไปเลย ซึ่งดูเหมือนว่าจะเกลืออยู่เหมือนเดิมแค่ Y ตัว 1 บาทก็ยังหาไม่ได้เลย น่าเสียดาย ส่วนในช่วงต้นเกมบอร์ดของเราก็ยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง ก็เลยขายตัวละครที่ไม่ได้ใช้ แล้วก็เก็บเงินให้ถึง 10 บาทเพื่อหาดอกเบี้ย ในช่วงต้นเกมเราก็แพ้ไปก่อน เผื่อในอนาคตในด่าน 2-2 หรือด่าน 2-3 จะเจอตัวละครของไซเฟอร์มา ส่วนในตานี้บอร์ดของเรามีแค่ 3 ตัวปะทะกับบอร์ดที่มีตัวละครถึง 4 ตัวก็แพ้ไป มาต่อในด่าน 2-2 ตัวละครอย่างไซเฟอร์ตัวที่ 3 ก็ยังไม่โผล่มา ก็เลยซื้อป๊อปปี้ 2 ดาวมาลงแทน แล้วก็ลงเป็นลาดเพิ่มเติม เพิ่มเป็น comp เดวินิคอปไปด้วย เสริมให้บอร์ดของเราแข็งขึ้นอีกนิดนึง ส่วนศัตรูที่เราเจอในรอบนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่ามีป๊อปปี้ 2 ดาวคอยช่วยแบกบอร์ดของเราอยู่ ก็ทำให้ตานี้ของเราชนะได้ และในรอบ 2-3 ตัวละครของไซเฟอร์ก็ยังไม่โผล่มาในบอร์ดของเรา ก็เลยตานี้น่าจะไม่ได้เล่นบอร์ดของไซเฟอร์แล้ว อาจจะไป comp อื่นแทน ก็เลยเล็งไว้เป็นบอร์ดของ Golden Ox โดยในช่วงต้นเกมเราก็อาจจะเก็บ lose streak ต่อยาวๆ แล้วก็เก็บเงินให้ถึง 50 บาทไวๆนะ เพื่อรักษาดอกเบี้ยของเราไว้ด้วย ส่วนในรอบนี้ของเราก็แพ้ไปนะครับ ส่วนในรอบคีปผมก็หยิบเป็นคาถาเวทเอาไปทำเป็นกุนซู เอาไว้เป็นไอเทมเผื่อให้กับอเฟริออสในอนาคตเลยนะครับ และในช่วงนี้บอร์ดของเรายังไม่แข็งเลยก็เลยเก็บ lose streak ต่อไปยาวๆ
That's how Anima Squad gets it done.
แล้วก็เข้ารอบคีปในด่าน 2-7 แล้วก็ได้อลิสตามาสามารถเปิด Golden Ox ได้เลย ก็เดี๋ยวสลับตัวไปเปลี่ยนแล้วก็เก็บเงินต่อด้วยแล้วก็มาในรอบ 3-1 นะครับ ก็เรามีเซนาอยู่ในม้านั่งสำรองของเรา ก็เดี๋ยวจะเอาไปเปลี่ยนกับคินเดตแล้วก็ลงเป็นสเลเยอร์แทน โดยเซนาก็เป็นตัวถือของให้กับอเฟริออแล้วก็ตัวแบกที่ค่อนข้างดีในช่วงต้นเกมเลยด้วย แล้วก็แอนวิลที่เราได้มาจากการอัพเลเวลขึ้น 5 ก็เลือกมา ผมอยากได้เป็นดาบ แต่ว่าดาบไม่โผล่มาเลย ก็เลยเลือกหยิบเป็น Giant Belt เอาไปทำเป็นซันไฟหรือไม่ก็อีเวนชาต่อในอนาคต แล้วก็ทำเป็นซันไฟเลย ใส่ให้กับโมเดไคเซอร์ไป ส่วนในรอบนี้ศัตรูที่เราเจอก็เป็นบ้านของ Street Demon Stegis แต่ว่าก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าโมเดไคเซอร์ของเรามีซันไฟแล้วก็เซนนาของเราที่ใส่ไอเทมคุนซูอยู่สามารถแบกได้ในช่วงต้นเกมเลย ก็ตานี้ชนะไป
They picked the wrong fight.
แล้วมาต่อในรอบ 3-2 ในรอบเลือก Augment ที่ได้ในรอบนี้จะเป็น Augment สีรุ้งซึ่ง Augment ที่เราสุ่มมาได้ก็จะเป็น High End Shopping ซึ่งจะทำให้ shop ของเราอัพเลเวลเป็น shop ที่มีเลเวลสูงกว่าเลเวลของเราในปัจจุบัน 1 ขั้น และ comp ของเราที่จะเล่นก็เป็น comp ของ Golden Ox ด้วย ซึ่งเอามา combo กับ Augment นี้ได้ดีมากในช่วง late game จะทำให้เราสามารถหาตัวละคร 4 บาท 3 ดาวหรือ 5 บาท 3 ดาวได้เลย และ spoil นะครับในตานี้ผมทำ 5 บาท 3 ดาวได้ด้วยเพราะ Augment ชิ้นนี้เลย ส่วนในช่วงต้นเกมเรามีตัวแท้งที่ค่อนข้างหนา แล้วก็มีเซนนาคอยทำ damage จ่ายอยู่ด้านหลังได้ฟรีทำให้สามารถเก็บ win streak ต่อได้ยาวๆเลย และนี่ครับผลของ High End Shop ทำให้เราเจอตัวละคร 4 บาทได้ตั้งแต่เลเวล 6 เลย ซึ่งโผล่มาถึง 2 ตัว ซึ่งเป็นเวกกับซายาก็เดี๋ยวเอาไปแทนตัวละครในบอร์ดของเรา เพราะว่าเป็นตัว 4 บาทที่ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียว ส่วนศัตรูที่เราเจอในรอบนี้ก็จะเป็นบ้านของ Syndicate Twisted Fate Reload แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาของเรา เพราะว่าตอนนี้เรามีทั้งซายาทั้งเวกคอยช่วยแบกแล้ว ในช่วงต้นเกมนี้เราก็สามารถเอาชนะไปได้ครับ
Call me cute again.
ส่วนรอบวงล้อในด่าน stage 4ก็ไอเทม damage กายภาพของเราก็โดนแย่งไปหมดเลย ก็เลยเลือกหยิบเป็น Giant Belt มาเอาไปทำเป็นของแทงให้กับทีมของเราแทนนะครับ รอบ 3-5 ผมก็เอา Giant Belt ไป craft Warmog ให้กับโมเดไคเซอร์เลยนะครับ ส่วนศัตรูที่เราเจอในรอบนี้ก็จะเป็นบ้านไนโตนะครับ แต่ดูเหมือนตัวแท้งแผงหน้าของเราเป็นตัวละคร 1 ดาวเท่านั้น และซายากับเวกของเราก็ไม่สามารถเจาะทะลวงแท้งฝ่ายตรงข้ามไปได้ ซึ่งชีวาน่าถึกมากๆเลยทำให้ตานี้เราแพ้ไป และเสีย win streak ที่อุตส่าห์เก็บมาอย่างยาวนานด้วย ในรอบ 3-6 โคกัสโผล่มาใน shop ก็เลยเอาไปใส่แทนโมเดไคเซอร์นะครับ ย้ายตัวแท้งของเรา จากนั้นก็เก็บ level up stat ต้นไม้ 20 ทองของเรา จากนั้นเราก็ได้ Anvil จาก Augment ของเรา แล้วก็เลือกเป็นดาบเอาไปทำเป็น IE ได้เลยนะครับ ใส่ให้กับตัวละครซายาของเรา ส่วนในรอบนี้เราก็เจอกับบ้านของบุยเซอร์นะฮะแต่ว่าตอนนี้ซายาของเรามีไอเทมถึง 2 ชิ้นแล้ว มีกุนซูกับ IE แล้วก็โคกัสของเรา ซึ่งสามารถแทงได้ยาวนานกว่าทำให้ตอนนี้ของเราชนะไปได้นะครับ
Mess with the bull and you get the horn.
ส่วนในรอบ creep 2-7 ผมก็อัพเลเวล stat ต้นไม้เลยนะครับ แล้วพอเข้าด่าน 4-1 ผมก็จะอัพเลเวลขึ้นเลเวล 8 พอดี จากนั้นก็จะสุ่มหาอเฟริออสต่อเลย แล้วก็จะได้เก็บ stack ต้นไม้ต่อเป็น 28 ทองเลยด้วย ในรอบ 4-1 เราได้ reroll ฟรีมาจาก Twisted Fate ก็เลยใช้ไปให้หมดเลย เพื่อหาอเฟริออส2ดาว แล้วก็หาแอนนี่ แล้วก็เวียโกของเรานะครับ และใน comp Golden Ox ของเราถ้าเจอตัวละคร 5 บาทก็เก็บมาให้หมดเลยนะ เพราะว่าเราได้ใช้เกือบทุกตัวแน่นอน ส่วนตัวละครที่ผมไม่ได้ใช้ก็จะเป็นเรเนกตันกับกาเลนนะครับ ซึ่งไม่ได้ใช้เลย และศัตรูที่เราเจอในรอบนี้ก็จะเป็นบ้านของ Anima Squad นะครับ แต่ว่าศัตรูยังไม่ได้ใส่ไอเทมให้กับตัวละครของพวกเขาเลย ซึ่งตอนนี้ซายาของเราก็เลยเก็บเรียบไปหมดเลยนะครับ รอบ 4-2 ในรอบเลือก augment รอบสุดท้าย augment ทองด้านซ้ายมือที่เราสุ่มได้มามันไม่ค่อยมีอะไรดีสักเท่าไหร่เลย ก็เลยเลือก augment ทางด้านขวาแทนนะครับ ส่วนในรอบนี้เงินเราหมดแล้วนะครับ ซึ่งจากนี้ก็จะเปลี่ยนเอาตัวละคร 5 บาทลงไปแทนนะครับ เอาตัวละคร 4 บาทที่ไม่ใช่ของ Golden Ox หรือตัวละครอื่นๆที่ไม่ใช่ของ Golden Ox เอาออกไปให้หมดเลยนะ ก็จะลงเป็นโคโบโกะซึ่งเป็นตัวแท้งเราของเรา แล้วก็เวอร์โกกับแซกนั่นเอง แล้วก็ไอเทมชิ้นสุดท้ายของ Aphelios ผมเลือกหยิบเป็น Giant Slayer นะครับ เพราะว่าลองใช้ไอเทมที่เป็น2กุนซูแล้ว หรือว่าไอเทมชิ้นอื่นแล้วมันไม่ work เท่าไอเทมแบบนี้นะครับ ผมแนะนำเลย ส่วนในรอบนี้ศัตรูที่เราเจอก็จะเป็นบ้านของ Executioner Vex นะครับ อีกทั้งในบอร์ดของเราตอนนี้ก็มี Aphelios 2ดาว แล้วก็ตัวละคร 5 บาททั้งนั้นเลยนะทำให้ตานี้ของเราชนะไปได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร ส่วนในรอบ 4-3 ผมก็จะเก็บเงินยาวๆไปนะ เพราะว่าบอร์ดของเราในตอนนี้ไม่มี augment ช่วยเร่งทางด้านการเงินเลย ทำให้ตอนนี้เราจนมากๆ และสำคัญในการเล่น Golden Ox นะครับ ก็คือต้องคำนวณเงินให้พอดีกับในการอัพต้นไม้ด้านขวานั่นเอง และบ้านที่เราเจอในรอบนี้ก็จะเป็นบ้านของ Divine Corp Slayer อาเฟริออสปาดาวกระจายฟรีต่อเนื่องไปเลยนะครับ แล้วก็คูโบโกะยกศัตรูลอยขึ้นฟ้าถึง 4 ตัว แล้วออโรรา2ตัวส่งเรเนกตันไปลงสนามทำ damage ต่อเนื่องยาวๆไปตอนนี้ตัวแท้งของเราตายกันหมดไปหมดแล้วครับตอนนี้ออโรรากับอเฟริออส skill จัดการศัตรูไปได้ถึง 3 ตัว แล้วก็เหลือแค่อเฟริออสกับออโรรา2ตัว แล้วก็เซนนาอีก 1 ตัว ตอนนี้อเฟริออสล่วงไปแล้วเหลือแค่เซนนาและออโรราร่างโคลนเท่านั้นเองใครจะชนะ และเรียบร้อยออโรราของเราแพ้นะครับตอนนี้บอร์ดของเรายังมีแค่ตัวละคร1ดาวเท่านั้นเอง ส่วนในรอบวงล้อไอเทมที่เราต้องการมีครบหมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะมีแค่ตัวละคร 5 บาท 2 ดาวที่เหลือในบอร์ดของเราเท่านั้นเองก็เลยเลือกหยิบเป็นเวอร์โก้มา และตานี้เราได้เรเนกตัน2ดาวกับเออร์กอตมา แล้วก็ในตานี้ผมทนไม่ไหวแล้วนะครับ ก็เลยเลือกสุ่มไปเลยหาแอนนี่เพื่อจะได้เปิด 6 Golden Ox ด้วยนะ แต่ว่าที่ได้มาก็จะเป็น v ีโก้2ดาวแทนนะครับ ก็เดี๋ยวจะลงเออร์กอตไปแทนออโรราของเรา แล้วก็เอาไอเทมไปใส่ให้กับ v ีโก้ของเราแทนนะครับ และใน shop ของเราตอนนี้ก็มีอเฟริออสที่พร้อมขึ้น 2 ดาวอีก 1 ตัวแล้วด้วย ก็เดี๋ยวจะซื้อเก็บไว้ด้วยนะครับ ส่วนในรอบนี้เราก็เจอกับบ้าน4และปิดไฟ1 Marksman นะครับ แล้วก็มีแค่โคกัดแทงแค่ตัวเดียว ซึ่งแทงไม่ไหวก็ตายลงไป และตานี้ก็เก็บชัยชนะไปอย่างง่ายดายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับ ในรอบ4-6 นี้ก็เจอกับบ้าน Syndicate Twisted Fate Reroll แล้วครับ ซึ่งบ้านนี้ Twisted Fate ของเขาฮิต3 ดาวไปแล้วด้วย แล้วก็มี Hextech Gunblade กับกุนซูทำให้ตอนนี้ Twisted Fate ของเขาสามารถตีได้เร็ว แล้วก็ฮิวตัวแทงของฝ่ายนั้นได้เลยนะ ซึ่งบอร์ดของเราในตอนนี้มีตัว damage หลักแค่ตัวเดียวนั่นก็คือ Aphelios นะครับ และ comp Golden Ox ของเราก็ยังไม่ครบ 6 ตัวเลยด้วย และ stat ต้นไม้ของเราก็ยังมีน้อยอยู่ทำให้ตานี้ของเราแพ้ไป และตัดมาในรอบคลิปลูกแก้วที่ได้ก็เป็นลูกแก้วสีรุ้งด้วย ซึ่งสมบัติที่ drop ออกมาก็เป็น Artifact Anvil นั่นเอง พอเข้า stage 5-1 ผมก็ได้แต้มสุ่มมาฟรี 7 รอบนะครับ จาก Encounter ในล็อบบี้นี้ก็เลยสุ่มไปเลยทั้ง 7 รอบหาตัวแอนนี่เพื่อที่จะได้เปิด 6 Golden Ox สักที เพราะว่าตอนนี้จนมากทำให้ไม่สามารถอัพเลเวล stat ของต้นไม้ได้ หรือว่าอัพเลเวลตัวละครของเราได้ด้วย จึงจำเป็นต้องหาแอนนี่ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ได้แอนนี่เรียบร้อยนะครับ เอาไปลงแทนเออร์กอตเลย จากนั้นก็มาดูไอเทม artifact กันนะครับ ก็ชิ้นแรกผมเลือกเป็นมานาซาเนะเอาไปใส่ให้กับแอนนี่เพื่อจะได้ skill ไวๆ แล้วก็เรียกหมีมาช่วยแทงด้วย ไอเทมชิ้น 2 ก็จะเป็นกรงเล็บเอาไปใส่ให้กับเวโก้ของเรานั่นเอง และศัตรูที่เราเจอในรอบนี้ก็จะเป็นบ้านของไนโตรนั่นเอง แต่ในรอบนี้เราได้6 Golden Ox แล้วทำให้อเฟริออสมี damage amp เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อีกทั้งก็มีไอเทมของ artifact ที่ใส่ให้กับเวอร์โก้ทำให้ skill แล้วก็ dash ใส่รัวๆไปล้วงแผงหลังได้อย่างง่ายดายไปด้วย ทำให้ตานี้เราพลิกกลับมาชนะได้ในที่สุดนั่นเอง ในรอบ 5-2 ก็อัพจาวานขึ้นเป็น 2 ดาว จากนั้นก็สลับไอเทมของเวียโก้ใส่เป็น HOJ ลาบาดอน แล้วก็กรงเล็บแทนนะครับ แล้วก็ Anvil ที่เปิดออกมาก็จะเลือกเป็นธนูเอาไปทำเป็นนาชอทูธใส่ให้กับแอนนี่ของเรานั่นเอง และศัตรูที่เราเจอในรอบนี้ก็จะเป็นบ้านของ Demoni Corp Slayer นั่นเอง ซึ่งในบอร์ดของเราก็จะมีอเฟริออสคอยจัดการตัวแทงอยู่แผงหน้า แล้วก็มีเวอร์โก้ไปล้วงหลังของศัตรูนั่นเอง ซึ่งตานี้ก็น่าจะชนะได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร และในรอบ 5-3 ผมก็เก็บเงินให้ถึง 80 ทองนะครับ ไปอัพเลเวลให้ถึงเลเวล 9 แล้วก็จะ reroll หาตัวละครในช่วงเวลนั้นแทนนะครับ เพราะว่า augment ของ High End Shop ในเลเวล 9 ของเราก็จะเหมือนกับสุ่มร้านค้าในเลเวล 10 นั่นเอง และศัตรูในรอบนี้เราก็เจอกับบ้าน Syndicate Twisted Fate reroll นะครับ แล้วบัม 3 ดาวด้วย ซึ่งถึกมากๆ ทำให้อเฟริออสของเราเจาะไม่เข้าเลย แล้วก็ตัวเวียโก้ของเราติดอยู่แผงหน้ารัวๆเลยด้วย ทำให้ตานี้ของเราไม่สามารถเอาชนะได้ แพ้ไป
Cheater's just a fancy word for winner.
ส่วนในรอบวงล้อนะครับ ไอเทมที่เราสนใจไม่มีนะครับ แต่ว่าเรามีตัวละครที่สนใจอยู่นั่นก็คืออัลเฟริออสของเรานั่นเอง เพราะว่าในบอร์ดของเราตอนนี้มีอัลเฟริออสอยู่ 6 ตัวแล้วด้วย ซึ่งถ้าได้ตัวนี้มาเราก็หาอีกแค่ 2 ตัวเท่านั้นเอง เพื่อที่ได้อัพเป็นอัลเฟริออส3ดาว แล้วก็จะเอาไว้ใช้แบกให้กับทีมของเราด้วยและในตานี้เกมเป็นใจให้กับเรามากๆเลยนะครับ มีอัลเฟริออสโผล่มาใน shop ฟรี 1 ตัวทำให้ตอนนี้เราขาดอัลเฟริออสแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง ก็จะทำอัลเฟริออส3ดาวได้นั่นเอง และในรอบนี้ผมก็อัพเลเวลไปเลยนะครับ อัพ stat ต้นไม้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอัลเฟริออสในเลเวล 9 เลยนั่นเอง และในรอบนี้เราก็เจอกับบ้านไนโต ซึ่งตอนนี้มีทีเล็กแล้วด้วยอัลเฟริออสปาดาวกระจายจัดการป๊อปปี้ลงไปได้ แล้วก็เวอร์โก้จัดการเนเฟริแล้วก็แดชเข้าไปล้วงแผงหลัง ซึ่งตอนนี้อัลเฟริออสกับเวียโก้สาด skill ใส่ตัวทีเล็กไม่หยุดเลยนะครับ แล้วก็ทำให้จัดการทีเล็กลงไปได้ แต่ตัวละครแท้งแผงหน้าของเราตายลงไปแล้ว ตอนนี้เหลือแค่อัลเฟริออสกับแอนนี่เท่านั้นเอง แล้วก็ไม่วายตายลงไป แพ้นะครับตอนนี้
You do make sacrifices.
และในรอบ 5-6 นี้ครับ ก่อนเข้ารอบ creep ผมก็อัพเลเวลขึ้นเลเวล 9 เลยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ลงตัวละครเออร์กอตลงไปนะครับ จากนั้นก็จัดการขายตัวเรเนกตันกับตัวละครที่ไม่ได้ใช้ไป เพื่อหาอัลเฟริออส3ดาวนั่นเอง แต่ว่าเราดันได้เออร์กอตมาแทนนะครับ ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกัน และศัตรูที่เราเจอในรอบนี้ก็จะเจอกับบ้าน Demonic Corp Slayer นะครับ แต่ว่าบอร์ดของเราในตอนนี้ตัวแท้งแผงหน้าของเรายังไม่ฮิต2ดาวเลย ก็คือฟูโบโกกับแซกนั่นเอง อีกทั้งไอเทมโบราณอย่างกรงเล็บที่ใส่ให้กับเวียโก้ของเราก็ดูเหมือนจะใช้งานได้ไม่คุ้มสักเท่าไหร่ เดี๋ยวในรอบ creep เราคงจะต้องเปลี่ยนไอเทมกรงเล็บเปลี่ยนเป็นไอเทมชิ้นอื่นแล้ว ก็เดี๋ยวจะเอาไปทุบทิ้งนั่นเอง แล้วก็เข้ารอบ creep ในด่าน 5-7 นะครับ ตอนนี้เราเหลือชีวิตแค่ชีวิตเดียวแล้วต้องการอัลเฟริออส3ดาว แล้วก็สุ่ม reroll ไปฮิตแล้วนั่นเอง ก็ในบอร์ดเราตอนนี้มีอัลเฟริออส3ดาวแล้วสามารถยื้อชีวิตไปได้อีกยาวๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจากนี้จะเก็บตัวละคร 5 บาทไว้ แล้วก็ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไอเทมของ Viego ของเราด้วย ก็จะหยิบฮอตมาแทนนั่นเอง เพราะว่าไอเทม artifact อย่างกรงเล็บมันไม่ค่อยเหมาะกับ Viego ของเราสักเท่าไหร่ ส่วนไอเทมของ Viego ก็จะเป็น 2 HOJ กับ 1 Rabadon ส่วนกรงเล็บของเราก็จะเอาไปตีทิ้งเป็น Sniper Focus เอาไปใส่ให้กับเออร์กอตแทนนั่นเอง และในรอบนี้เราก็เจอกับบ้านไนโตนั่นเอง แต่ว่าอัลเฟริออสของเรา 4 บาท 3 ดาว ทำให้ชัยชนะตกเป็นฝ่ายเรานั่นเอง
Mother Moon, guide them.
และเดี๋ยวจากนี้จะเก็บเงินขึ้นเลเวล 10 เลยนะครับ เพราะว่าใน Augment ของ High End Shopping ในเลเวล 10 ของเราจะทำให้ทุกครั้งที่สุ่มมีโอกาสเจอตัวละคร 5 บาทถึง 40% เลยนั่นเอง ซึ่งในรอบที่เหลืออยู่นี้เราก็น่าจะสามารถเอาชนะทุกบอร์ดได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีอัลเฟริออส 3 บาทอยู่นั่นเอง
You'll get me next time.
ส่วนในรอบวงล้อของ stage 6-4 สิ่งที่เราต้องการมีแค่ตัวละคร 5 บาทนะครับ เอาไปทำเป็น 5 บาท 3 ดาว
Mother Moon, guide them.
ก็เดี๋ยวมาเลือกไอเทมที่ได้จากรอบ creep ในด่าน 6-7 เลยนะครับ ไอเทมที่เลือกก็จะเป็น Guard Breaker เอาไว้ใส่ให้กับเออร์กอดของเรานั่นเอง และในรอบนี้เราก็เจอกับบ้านของดิมินิคอปซึ่งตอนนี้เรามีอัลเฟริออส3ดาวที่ยังคอยทำหน้าที่แบกได้ดีอยู่ปาดาวกระจายออกไปทีนึงจัดการตัวแผงหน้าของศัตรูได้หมดเลยนะครับและตัวแท้งของศัตรูก็ร่วงลงไปแล้วนะครับ เหลือแค่ตัวแผงหลังเท่านั้นเอง เรียบร้อยอัลเฟริออสปิดงานไป
Mother Moon, guide them.
และในด่าน 7-2 นะครับผมก็อัพเลเวลเป็นเลเวล 10 ไปเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ศัตรูก็เหลือแค่คนเดียวแล้ว ซึ่งเลือดเขาแทบจะไม่เหลือให้เล่นต่อแล้ว ผมก็เลยรีบสุ่มหาตัวละคร 5 บาท 3 ดาวนั่นก็คือเวียโก้กับเออร์กอตนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้มีเยอะที่สุดใน pool ของเราแล้ว และเวียโก้ของเราก็มีอยู่ 8 ตัวแล้วในบอร์ดของเรา และเออร์กอตก็มาเป็นตัวที่ 8 เช่นกัน ตอนนี้แหว่งเหลืออยู่แค่อย่างละ 1 เท่านั้นเอง ก็จะทำ5บาท 3 ดาวได้แล้ว ซึ่งศัตรูที่เหลืออยู่นั่นก็คือ comp เดมินีคอปสเลเยอร์นั่นเอง และเกมนี้มันยังไม่จบครับ เพราะว่าเรายังมีหวังพอทำ5บาท 3 ดาวได้อยู่ และพอเข้าด่าน 7-3 ผมก็เริ่มสุ่มหาตัว 5 บาท 3 ดาวอย่างเออร์กอตแล้วก็เวียโก้เลย แล้วก็ได้มาแล้ว 1 ตัว แล้วก็ได้มาแล้วครับ ตัวละคร 5 บาท 3 ดาว แล้วก็จากนี้ที่เหลือผมก็จะขายตัวละครที่ไม่ใช้ทิ้งไปเลย แล้วก็จะเหลือไว้แค่ตัวละคร 5 บาทนั่นเอง แล้วก็จะสุ่มหาเวียโก้ต่อเลย แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะอาจจะเจอคูบุโกะหรือไม่ก็เซมิล่าด้วย แล้วก็สุ่มไป มีคูบุโกะอยู่ 7 ตัวแล้ว สุ่มไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้เวอร์โก้3ดาวแล้ว แล้วก็สุ่มต่อครับ สุ่มต่อไปเรื่อยๆ หา 5 บาทให้ได้มากที่สุด แล้วก็คูบุโกะโผล่มาใน shop แต่ว่ากดซื้อไม่ทันนะครับ เกือบจะทำ5บาท 3 ดาวได้ 3 ตัวแล้วในบอร์ดเดียวกันนะครับ แต่ว่าซื้อไม่ทัน ก็เลยเหลือแค่ 2 ตัวอย่างเวียโก้กับเออร์กอตนั่นเอง แต่ว่า 2 ตัวนี้ก็เวอร์มากแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ comp Golden Orc ที่มาพร้อมกับ Augment High End Shop นั่นเอง ที่เปิดสกอร์ด้วย a p h e l i o s 3 ดาว แล้วก็จบด้วยตัวละคร 5 บาท 3 ดาวถึง 2 ตัวนั่นเองนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ บ๊ายบาย